ตาเธอแล้วโซเฟีย ฉันได้ดีดมะกอกล่ะ โถฉันไม่ชอบอันนี้เลยอ่ะ โอ๊ย ก็แค่ขำๆมันเนอะ ฉันต้องทำเค้กเหรอเนี่ย ก็ได้ ฉันละเกลียดเกมนี้จริงๆ หยิบเค้กขึ้นมาหนึ่งชิ้น โอ้ดูกระดาษลังพวกนั้นสิ คิดว่าโซเฟียจะชอบไหมนะ สำหรับการแกล้งที่น่าอร่อยนี้เพียงแค่ตัดกระดาษลังเป็นชิ้นสามเหลี่ยมแบบนี้และวางซ้อนลงบนชิ้นเค้กสัก 2-3 ชิ้นเพื่อความสมจริง และเพื่อไม่ให้เห็นส่วนที่เป็นกระดาษใช้โฟมโกนหนวดปิดทับลงไป โดยใช้คอตตอนบัดช่วยเกลี่ยให้ทั่ว Perfect ทีนี้ก็บีบใส่ที่ด้านบนด้วย จากนั้นก็หยดสีผสมอาหารลงไป ดูสิ เป็นสีฟ้าสวยเชียว อย่าลืมโรยเกล็ดน้ำตาลด้วยนะ และเชอร์รี่ขาดไม่ได้เลย ดูน่ากินมากเลยใช่ไหม ทำได้ดีมาก ว้าว นี่ของฉันเหรอ น่ากินจัง ไหนชิมหน่อยสิ ฮะ นี่มันอะไรเนี่ย เค้กกระดาษลังไงล่ะจ๊ะเพื่อนรัก ฉันตั้งใจทำสุดๆเลยนะ
คืนนี้เธอจะทำอะไรกินมีอาสปาเกตตี้หรอหรือเนื้ออบ ที่แน่ๆเธอหั่นหอมพวกนี้ได้เก่งมากๆเลย แต่เธอจะเอาเปลือกหอมพวกนั้นไปทำอะไรกัน ครั้งหน้าถ้าคุณมีเปลือกหัวหอมที่เหลือจากตอนทำอาหารเอามันใส่ถ้วย แล้วเทน้ำร้อนใส่ลงไป คนสัก1 นาที อีน้ำเปลือกหอมดูน่าขยะแขยงชะมัด โอเคแล้วเอาไงต่อล่ะ โอ้ไม่เธอจะเสิร์ฟชาหัวหอมให้ใครสักคนเหรอ อี เทชาหัวหอมใส่ถ้วยผ่านกระชอนรองเปลือกจะได้ไม่ไหลลงไปในถ้วย มันดูเหมือนชาคาโมไมล์หรือชาขิงเลย แต่กลิ่นมันไม่เหมือนเลยสักนิด เมื่อพร้อมเสิร์ฟแล้วอย่าลืมเตรียมถ้วยชาปกติของตัวเองไว้ด้วยจะได้ไม่ดูน่าสงสัยเกินไป และอย่าลืมหย่อนชิ้นเลมอนลงไปหน่อยเพิ่มรสชาติสำหรับวันเกิดของเอมี่มีอาเตรียมชาและของหวานให้ ใจดีจัง เอาล่ะ หยี นี่อะไรอ่ะ ชาจะกันแล้เหรอ ฉันกลืนไม่ลงเลยด้วยซ้ำ ว้าว มีอา แกล้งเอมี่ในวันเกิดของเธอเนี่ยนะ การแกล้งต่อไปต้องมีสองคน ให้แน่ใจว่าคุณได้เตรียมกับเพื่อนอีกคนไว้แล้วก่อนที่คุณจะแกล้งจะมา ทำตามฉันนะ โอเค โซเฟีย นั่นเธอมาแล้ว เป็นไงบ้างเมีย เฮ้ย ขอฉันดูหลอดเธอแป๊บนึงนะ เชื่อใจได้ฉันไม่กัดหรอก โอเค เอาล่ะ โอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึย นับตามฉัน1 2 3ส่งหลอดให้คู่หูของคุณแล้วให้เขาเอาหลอดใส่ในแก้วของเพื่อนคุณเหมือนเดิม และบูม แม่เจ้า เธอทำได้ยังไงเนี่ยเอมี่ เธอเป็นผู้วิเศษหรือไงเนี่ย ถ้าการทำอะไรหลบๆซ่อนๆ คือการเป็นผู้วิเศษ ก็เรียกฉันว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ได้เลย ทีมเวิร์กทำให้ภารกิจสำเร็จ ยิ้มให้อินสตาแกรมเร็ว อู้มุมนี้ไม่ค่อยดีเลย อีกรูปนะ โอ้เฮ้ยคุณจะว่าอะไรไหมถ้าฉันขอให้ช่วยถ่ายรูปให้เราหน่อย เอาชีส เสร็จแล้ว ขอบคุณนะ นี่มัน เยนั่นถ่ายตัวเองทุกรูปเลยเหรอเนี่ย น่ารำคาญชะมัด ไม่เป็นไรนะวิกกี้ เราค่อยไปถ่ายรูปสวยๆลงอินสตาแกรมกันวันหลังก็ได้ นั่นคือโอลิเวียที่กำลังเอาขยะออกมาทิ้งแบบไม่รู้เรื่องรู้ราว ฉันจะเข้าไปแล้วนะ เมื่อเพื่อนคุณเดินไปแล้ว ให้เริ่มเตรียมการกลั่นแกล้งได้เลย เอาขยะจริงออกมาสับเปลี่ยนกับถุงที่ไม่มีอะไรที่คุณต้องเข้าไปซ่อนข้างใน เรียบร้อย สอดตัวเข้าไปในถุงผ่านปากถุงให้ปมถุงอยู่บนศีรษะของคุณ นั่งขดตัวลงไปแล้วรอให้เวทมนต์ทำงาน เอาล่ะ นี่ถุงใบสุดท้ายแล้ว ขยับถุงนี้สักหน่อย ไอ้ยาวิ่งหนีกันดีกว่า ทำไมดูเศร้านักล่ะสาวๆ วันนี้ไม่มีอะไรทำเลยเหรอ นี่เป็นยามบ่ายที่สดใสนะ ฉันมั่นใจว่าพวกเธอต้องคิดออกจนได้แล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว อยากลองแกล้งใครสนุกๆดูไหมวิกกี้ ฉันมีวิธีการอันยอดเยี่ยมให้เธอเล่นงานโอลิเวียกลับแล้ว โอ้ ฉันเอาได้คนแน่ การแกล้งครั้งนี้คุณต้องมีถังขนาดใหญ่ที่มีปากกว้างแบบใบนี้ เติมน้ำให้ถึงครึ่งหรือมากกว่านั้น วางถังไว้ระหว่างเก้าอี้2ตัวนอกบ้านแบบนี้ เฮลลี่มาช่วยฉันเอาผ้าคลุมระหว่างเก้าอี้สองตัวนี้ทีสิแบบนี้คุณต้องใช้ผ้าผืนยาวๆขนาดใหญ่เพื่อคลุมพื้นที่ทั้งหมดให้มิดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผ้าคลุมจะต้องปิดลงไปให้ยาวจนถึงพื้นซ่อนถังน้ำและขาเก้าอี้ไว้อย่างมิดชิดสุดท้ายนั่งลงและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการแกล้งคนที่จริงจังสุดๆแห่งยุคโอลิเวียมานี่สิเธอโอ้ว่าไง มานั่งกับเราสิเราเก็บที่นั่งไว้ให้เธอน่ะตูม เห็นหรือยังว่าทำไมถึงจำเป็นต้องแกล้งแบบนี้นอกบ้านมันออกจะเละเทะนิดหน่อยบอกได้เลยว่าโอลิเวียไม่ได้รู้เลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นฉันหวังว่าเธอจะเอากางเกงมาเปลี่ยนด้วยนะได้แบบนี้ก็ได้พวกเธอต้องถูกฉันสับเป็นชิ้นๆโอ้ยใหญ่พวกนั้นคิดเรื่องแบบนี้ได้ไงกันเนี่ย
เฮ้เอมี่ ขอยืมปากกาสีแดงหน่อยได้ไหม ได้สิ เอมี่ เป็นอะไรหรือเปล่า หาที่หลบเร็ว เธอกำลังจะจามแล้ว ฮัดเจ้ย อ่ะ นี่ของเธอ ฉันหวังว่าเธอจะพกเจลทำความสะอาดติดกระเป๋ามาด้วยนะโซเฟีย ต้นว่านหางจระเข้ สำหรับการแกล้งครั้งนี้ เอาว่านหางจระเข้มาหั่นครึ่ง ทีนี้ก็ใช้นิ้วป้ายเจลว่านหางจระเข้ออกมาอุ้ยมันเหนียวเหนอะหนะเชียว อะไรบางอย่างบอกฉันว่าโซเฟียกำลังจะทำให้เอมี่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่หนึบหนับ ไม่มีอะไรจะต้องเสียอยู่แล้วนี่ฮัดเจ้ย เฮ้เอมี่อยากได้ปากกาคืนหรือเปล่า อุ้ยดูของเหนียวๆพวกนี้สิ ขยะแขยงนี่มันน้ำมูกของเธอเหรอ ใจเย็นเถอะเอมี่ นั่นมันก็แค่ว่านหางจระเข้ เห็นไหมไม่มีเชื้อโรคหรอก ถึงยังไงก็ตามมันก็น่าขยะแขยงอยู่ดี
อยากแกล้งให้เพื่อนของคุณตกใจใช่ไหมล่ะรอดูวิธีทำกลนี้สิ มาดูกันเถอะว่าต้องทำไงบ้าง สำหรับมุกนี้คุณต้องเตรียมของใช้ประจำบ้านนิดหน่อยนำเอาฝาสเปรย์โฟมปาร์ตี้ออกแล้วเสียบด้วยเข็มหมุดที่ผูกไว้กับริบบิ้น ใช้เทปกาวแปะไว้ด้านบนแล้วกดปุ่มฉีดลงไป เอาไปวางไว้ในตู้กับข้าว แปะด้วยเทปกาวให้แน่น แล้วนำปลายริบบิ้นติดไว้ที่ฝาตู้ด้านใน จากนั้นก็แค่รอจนเหยื่อเข้ามาติดกับ โอ้โอเหยื่อมาแล้ว โอ้เธอติดกับเขาอย่างจังเลยดูสิ เอมิลี่ต้องไปอาบน้ำยกใหญ่แน่ๆ โอ้ยหยุดมันเดี๋ยวนี้นะ ถ้าทางรสชาติไม่ดีเลยนะว่าไหม ฮ่าฮ่าดูเธอสิ ยี่ว่าแต่ไอ้โฟมเนี่ยมันทำมาจากอะไรอ่ะอย่าหนีนะมาให้ฉันเตะก้นเธอซะดีๆถ้าคุณกำลังออกไปช้อปปิ้งจำไว้อย่าพาคนอย่างเอมิลี่ไปด้วยเด็ดขาด ฮะรู้สึกเหมือนมีคนมาสะกิดไหล่เลย เอ้าฉันคิดไปเองหรอกเหรอ คราวนี้ชัวร์ไม่ได้มโนไปเองแน่ๆนี่เขามีปัญหาอะไรกับฉันปะเนี่ย โอลิเวียชักเริ่มจะรู้ตัวนิดหน่อยละแต่เอมิลี่ก็ยังแกล้งต่ออีก เอาล่ะคงต้องจัดการสักหน่อยแล้ว เฮ้ยมีปัญหาอะไรเปล่าพวกอ้าวเอมิลี่เหรอ ไม่คิดว่าจะเป็นเธอนะเนี่ย